แรกนะคะให้ทุกคนแคปมาเลยนะตัวนี้นะ เราทำปากกานะคะ ชื่อว่าจุดสีอ่ะ อ่ะแคปเสร็จแล้วนะคะ ตัดขอบตัดมุมอะไรให้ดีมา ต่อไปถ้าเราทำเสร็จแล้วนะคะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ให้เราเข้าแอป ibis Paint X นะคะ เสร็จแล้วก็จะเห็นหน้าพี่นิดหนึ่ง เสร็จแล้วให้ทุกคน ก็กดปกติตามเราเล่นนะคะ กดบวก นำผ้าใบอะไรมาก็ได้หนึ่งอันนะคะ หรือจะเอาตามเราก็ได้นะ เสร็จแล้วกดมาตัวนี้ค่ะ กดตัวนี้ อุ๊ยยะ อ่ะ กดนำเข้ารหัสผู้กันนะคะ ทุกคนเอามาเป็นกดนำต่อไปนี้จุดสีนะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดบวก ให้เป็นของตัวเองค่ะ เราให้ทุกคนเป็นของตัวเองได้นะ ที่เราให้เพราะว่าเราทำเอง เราทำบัตรแจก นะคะทุกคน ต่อไปต่อไปก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนมาเข้าร่วมดู เข้าร่วมวาดตามนะคะ แล้วทุกคนก็จะได้ ไปเลยนะ ได้ไปเลยหมายความว่าได้ เอ่อ ได้ปากกาเนี่ยหนึ่งอันนะคะ ถ้าก็เราก็จะมีทำคลิปหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็จะมีการตอบคำถามนะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาแจกนะคะ ถ้ามีคนตอบถูกนะ ก็คือคิดซะว่าทุกคนอะ คนที่ดูช่องเราอะเป็นทีมเดียวกัน พี่จะให้ชิงรางวัล แต่ถ้าไม่มีใครตอบได้เลยนะคะ เราก็แจกอยู่ดีนะ แต่อาจจะเป็นกิจกรรมอื่นนะคะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวว่าถึงแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีทำนะคะเราจะมาสอนทุกคนนะ แต่ว่าเวลาทำเนี่ยเราจะทำในแอป ในตัวนี้นะคะทุกคน ในเครื่องใหญ่ เราจะมาสอนนะคะทุกคน ให้ทุกคนกดเข้ามาที่แอป ibis Paint นะคะ ให้ทุกคนกดย้อนกลับไปที่ layer ฉัน ผ้าใบฉันอะไรสักอย่าง เราก็จะต้องเล่นให้เขา โอเค ปิดแล้วทำไมอ่ะ เปิด อ้าว โอเค ไม่เล่นละ ให้ทุกคนกดบวกนะคะ ใช้ผ้าใบอะไรก็ได้เหมือนเดิม ให้ทุกคนกดมาที่นี่นะคะ ใช้อะไรก็ได้นะคะ สมมติว่าเราใช้นี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดส่วนผสมสีแบบนี้นะ ทุกคนจะทำตามเราก็ได้นะ แต่ว่า หรือว่าจะทำเองก็ได้ เราแค่บอกเฉยๆนะว่าทำยังไงมันถึงจะดีนะ การล่างเนี่ยเราคิดว่า เอ่อ แค่ แค่นี้พอนะคะ สี่สิบหก จะให้ทุกคนกดไฟแช็กสีน้ำ นี่ เปิดเลยนะคะ กดตัวนี้นะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรสักสิ้นนะคะ ข้ามมาเลย แต่ตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเลือกมาเป็นที่ เส้นขอบสาม ให้ทุกคนใช้มาเป็นเส้นขอบสามนะคะ กดการเว้นระยะเนี่ยไม่เอานะคะ เราเอาแค่ ยี่สิบสองจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่เหลือตรงนี้ไม่ต้องกดอะไรแล้วนะ อันนี้ก็คือคล้ายๆเมื่อกี้ทุกคน แต่ว่าอันนี้ให้ทุกคนทำแบบนี้ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดเส้นขอบเหมือนเดิมจ้ะ สีเส้นหยักไปร้อยเลย เสร็จแล้วกดประเภทนะคะ มันจะมีแบบคู่แบบสีแบบน้ำแล้วก็แบบเดี่ยว ซึ่งแบบสีมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน แต่ว่าเราจะใช้แบบแบบไหนดีแบบน้ำไหม โอเคใช้แบบน้ำนะคะ เพราะว่าแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันดูน่ารักแบบนี้นะ เราอธิบายไปด้วยนะทุกคน การล่างไม่เอานะ การล่างเอาแค่สามสิบ กดเซรามิกนะคะ ไม่เอาเลย การตั้งค่าก็กดความหนาต่ำสุดไม่เอา ความหนาสูงสุดมันมีให้อยู่แล้ว สองร้อยหกสิบ ก็สองร้อยหกสิบ ปกติ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไม่ต้องกดอะไรเลยนะตัวนี้ กดธรรมดาเลย ตรงนี้กดธรรมดาไปเลย กดเปลี่ยนชื่อแปรงนะคะ ชื่อแปรงของเราจะตั้งชื่อว่า by เว้น BM By บี เอ็ม Kid Shop ไม่เอานะ ไม่เอา Kid Shop นะจ๊ะ นี่ตรงนี้มันจะต้องเป็น B ใหญ่ B Y by B M ไม่ได้ดิ มันจะต้อง B M อาจจะตัวเด่น B M หยุด เว้นนิดนึง แล้วก็ by B M W นี่ อันนี้เราบอกรหัสนะทุกคน เออเราบอกชื่อนะ B M B Y อ่ะ B Y B M เว้น แล้วก็ W นะคะ แล้วก็ O O อยู่ไหน O O มันต้องตัว R หรือเปล่า O มันต้องตัว R L อะถูกแล้วแต่มันต้องตัว R ป่ะ ถ้าผิดช่วยบอกด้วยนะ ไม่เก่งอังกฤษครับ พูดตรงๆคือเราไม่เก่งอังกฤษ นี่ไงเวิลใช่เปล่า ขอดูแป๊บ นี่นะช่องเราช่องเรา ช่องตัวเองก็ยังลืม จิ้มไม่โดนอีก โอ้ by บี เอ็ม Family แล้วก็ BM world นี่เห็นไหมเราบอกแล้วมัน R จำชื่อช่องตัวเองได้อีก โอ้โอเค กดโอเคเลยจ้ะ เราใช้กล้องนะทุกคนจะได้เห็น นี่ได้แล้ว by BM world เสร็จแล้วทุกคนกดบวกนะคะ กดปรับแต่งเองตัวนี้เลยนะ มันก็จะได้มาแล้ว ให้เรากดนะคะ กดส่งออกผู้กันกดโอเคมา เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาที่รูปนะ เดี๋ยวเราดูก่อน นี่ได้แล้ว by BM world นะคะ เราทำในเครื่อง iPad เนาะ นี่ มันจิ้มแล้วมันคือซูมให้เลยเหรอ ไม่เอา โอเค เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรนะอาจริงดึงดึงโอเค ถ่ายรูปเลยจ้า พยายามถ่ายรูปให้ตรงๆนิดนึงนะคะ โอเค จริงๆอ่ะมันของเราทุกคนแค่ว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อแค่ว่าเราทำในอีกเครื่องหนึ่งทุกคน ก็กดมาเหมือนเดิมนะคะ กด จุดตรงนี้นะ นี่จุดสามจุด กดนำเข้ารหัสพู่กัน เอาไปอันนี้กด กันต่อไป นี่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ by BM world นะ
เบียมจะกินข้าวยังบอกปากยายจะได้มาป้อน
ยังยังยัง อันนี้คือใหญ่สุดทุกคน ทุกคนเครื่องแหลกอะ โอเคได้แล้ว ทุกคนจ๋า เครื่องแหลกจ้า วิธีให้เครื่องไม่แหลกก็คือทำอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เข้าใหม่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไม ทำไมในเครื่องเราอ่ะมันเล่นได้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะ หมายถึงว่าเล่นหมายถึงว่าเขียนอ่ะใหญ่มาก แต่ทำไมในนี้มันเขียนได้เล็กมาก ถ้าซูมออกอ่ะ อ๋อใหญ่ทุกคนใหญ่ เอ้ยทุกคนแค่เราเอายกบาบาขึ้นมันก็เปลี่ยนสีแล้วอะ เธอจ๋า เห็นไหมทุกคนมันเปลี่ยนสีเลย มาแล้วก็อยากจะแจกนะจ๊ะ อยากจะแจกนะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาแจกเลยนะ แจกเจ้ารหัสนะคะทุกคน นี่ตัวนี้เลยนะ Ibis Paint by BM world ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะต้องไปดูคลิปสั้นก่อนนะ ไม่งั้นก็ ไม่สามารถทำได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย